อ่ะ
เอ๋ย
กอเอ๋ย
ก็ ก็อ้อยก็ไก่
ขอ
ก็เคยก็ไก่
ขอไข
ขอขว่ด
ก็ขวดขอเน่า
คอคอควาย
ก็ควายข้าวนา
แล้วคออะไรอีก
อะก็คามข้าม
คอ
คอ
ผา
คน
คนก่อน
อะคามข้ามผา
คอคนขึงขัง
ก็ก็คามข้ามผา
อ่างอ
อะมือไกลกัน
จอ
ก็ตาไหนกี
ชอ
ภาษาพัฒนาแล้ว
เอาไม่เป็นไรค่ะชอชอชิง
ชอชิง
ก็เสียงเกตาม
ชอ
ชอช้าง
ก็ช้างพี่หนี
ซอ
ก็ชอนนั่นไก
ซอกระเซ
ก็ชอนนั่นไก
ขาซอกระเซอ
ก็ชอนนั่นชอ
ขาซอกระเชอ
ก็ไอ
ชอกระ ชอกระเชอคู่กัน
ก็ก็ชาตัวกัน
แล้วก็ยอ
ก็ก็เจอโค
ยอหญิง
ยอหญิงยอหญิง
ก็เขียนขอผ้า
ดอ
ก็ก็ตาเดียว
ดอชฎาสวมพัน
ก็ก็ตาเถื่อนพัน
ตอ
ตอปะตะ
ตอตัก
อะไรตาพอมาตัดเที่ยวไหล
<laughs>
ตะปกตากหุนหัน
อะไรตาเรือนสัน
ถอ
ทอ
อาชาเข้ามาเลย
ทอ
ทอนำมันโท
บังกัน บังกันเจอข้าเขา
ทอผู้เฒ่า
ตอผู้เฒ่า
ผู้ชายชอนชอนดูตา
นอเนน
นอ
อันแหนไม่มัน
ดอเด็ก
ดอ
อาเจตันวัน
ตอเต่า
อาจารย์นาชน
ถอถุง
พระสมเปียชน
ทอทหาร
ขขนาดอดชน
ทอธง
อาจารย์เป็นชน
นอหนู
อนุภาไผ่
นอหนูขวับควาย
อยู่ผาเป็นไม้
บอใบไม้
ก็เป็นไม้ชาผอม
ปอ
ปลาเล่น้ำ
อ๋อ
ปอปลาตาโก
ปอปลาเล่งน้ำ
อาฟ้ากาขึ้น
ผอ
พอ
โอจุเชอเดินชนเนแม่มัน
อ๋อพอพึ่ง พอพึ่ง
ผอพึ่ง
ฟื้นเดินชน
พอพึ่งทำรัง
แม่ไม่แซมเฟื่อน
โอเคเอาไม่พูดค่ะ
ผอพึ่งทำ
หาเพื่อนสามนัดตาตาเกิดตา
ทำดี
ฝอ
ตา
ฝอฝา
อาฟ้าเร็วเลย
ฝอฝาทนทัน
ฟอฝาทนทาน
จะชาเช่นกัน
พอพาน
อาฟ้ามามาดู
พอพานวางตั้ง
พอพา
อาฟ้ามาตัน
ฟอฟัน
อาฟ้ามาตัน
อ่ะ
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอฟัน
อาฟ้ามา
ทำดีลูกทำดี
หนัด
ทำดีๆ
ค่ะ
อาฟ้ามาหนัดตัน
ฟอฟันสะอาดจัง
อาฟ้ามาอาตัน
พอสำเภา
พอสำเภา
กันขับฟ้าไป
กลางใบ
แล้วก็ข้าล่างไป
มอม้า
อามาเดือขาด
ยอยักษ์
อาเสียเที่ยวใจ
รอเรือ
อรัวไฟไป
ลอลิง
อันยิงตาเรา
วอ
พอเพียนดวงตา
สอ
ก็ขอสีลวดโช
สอศาลา
<laughs> สอศาลาก่อน
ก็ขอลาเล่นแล้ว
สอเสือ
สอฤาษี
ก็ขอสีลวดเจ้า
สอเสือ
ก็ชัวเข้ามาโล
สอเสือดาวคะนอง
สอเสือ ดาวคะนอง
ก็สีไข่ท่า
รอ
ก็ก็นอนตัวละ
รอจุฬา รอจุฬา
ตาลูตาบะโบ
ออ่าง
อาอานอนชอ
ฮอ
ก็คือโงตอตา
ฮอนฮูกตาโต
ตาโต ไม่ใช่โตตา
ฮอนฮูกตาโต
ตู ตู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 
<laughs> เฮ้ยหมั่นไส้จังเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็คือชื่อตาตา
อ้า
ตาตาไป